Hi สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็ยืนอยู่ที่ห้างเกสรอมรินทร์นะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปรับประทานอาหารที่ต้องใช้คำว่าหรูที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ตื่นเต้นมากๆ ร้านนี้เนี่ยมีชื่อว่า Copper Beyond ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ถ้าขาดตกบกพร่องในเรื่องของอาหาร ผมก็ไม่เคยกินเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เข้ามานั่งอยู่ข้างในนะ บอกเลยว่า ของกินคือมีเยอะมาก ผมไม่รู้จะกินอะไร นะครับ เดี๋ยวจะไปสั่งมากินอีกนะครับ ไม่อยากจะสั่งมาให้แบบเต็มโต๊ะนะ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อลมควันแล้วก็เป็น ในส่วนของลิ้นนะครับ อันนี้คือผมเห็นในรีวิวคือ the best มาก ก็จะมีประเภทซาชิมินะครับ ก็จะเป็นปลาแซลมอน นี่คือหอยนางรมนะครับ แล้วก็พริกเผา อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล ก็จะมีกุ้งและหอยแมงภู่ และนี่คืออยากจะนำเสนอให้พี่ทุกคนดู นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะทุกคน ว้าว ผมก็เพิ่งเข้าใจครับว่า ละลายในลิ้นนะทุกคน
กินแล้ว จะไปยากอะไร ไม่ก็แบบสั่งก็ได้
มันคือซุปเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ครัวซอง เห็นว่าครัวซองเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศสนะทุกคน ก็จิ้มไปแบบนี้เลย มันหอมมาก หอมจริงๆกันส่วน โอ้โหเยิ้มเยิ้ม อืม
อันนี้เพิ่งเคยกินนะนี่พี่น้อง เอาไว้นะ
ผมว่าผมกินสเต็กดีกว่า เออ นี่ อันนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของลิ้นนะทุกคน แล้วก็หลายๆคนมารีวิวเนี่ย มัน the best มากๆ มันนิ่มมาก เพิ่งเข้าใจคำว่าละลายในปากเป็นยังไง อันนี้คือเนื้อลมควัน นะ ก็จะเป็นเนื้อของออสเตรเลียลมควันนะครับ ดูในป้ายนะ อร่อยบอกไม่ถูกอ่ะ มีมันแทรกมีอะไรแบบ signature น่ากินมากอ่ะ เป็นเนื้อลมควันนะครับ จากออสเตรเลีย เหรอเนาะ
มันสิเป็นแบบมันๆนะเพราะว่าเราบ่เคยกินแบบที่มันสดแบบนี้
อ๋อ
อันนี้มันสิมัน
ดูมันอะไรเยอะ
แม่น
จะได้
มันสิมัน
คักมันคักเนาะ อร่อยมาก อันนี้นะ แตกต่างจากที่เคยกินมาก่อนนะ จริงๆทุกคน ไม่มโนไม่อวยด้วย มันแน่นๆยังไงไม่รู้อ่ะ อร่อยมาก รู้แต่ว่าอย่างเดียว เนื้อกุ้งอ่ะ มันมีความหวานหวานนะทุกคน ที่มาของคำว่าละลายในลิ้นใช่ไหม อ่ามาเขาให้
โอ้ ของแท้เนาะมันมันได้เปล่า
ให้ทุกคนคือแบบ
เป็นยังไงมันหวานไหม
แตกต่างจากที่เรากินตามตลาดเลยอ่ะ ไอ้คำที่ว่าละลายในปากมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โหคือแบบ ซี่โครงลมควันนะครับเดี๋ยวมาลองชิมดูเดี๋ยวจะกิน เปล่าๆดู ขอบคุณครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศในร้านนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าหรูหรามากๆนะครับนี่ก็เป็นสาขา Copper Beyond ที่ห้างเกสรอมรินทร์นะครับ ซึ่งเมนูเนี่ยก็จะให้เราเลือกตามรหัสของเมนูเลยนะครับ แล้วก็สามารถรับที่หน้าเคาน์เตอร์ได้ แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยไปเสิร์ฟในโต๊ะได้ ในส่วนของเครื่องดื่มนะก็จะมีโซนของแอลกอฮอล์แล้วก็โซนเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นโค้กอะไรต่างๆนานานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของเนื้อลมควันนะครับ หรือว่าลิ้นย่างจากออสเตรเลียนั่นเอง ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของซาชิมินะครับ ก็จะเป็นอาหารดิบๆประมาณนั้นเลยนะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้นะครับ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในโซนของ อาของหวานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวซองนะครับที่นำเข้าจากฝรั่งเศส กินกับซุปเห็ดทัฟเฟิลอร่อยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของปิ้งย่างนะครับ ซึ่งเขาวางโซนอย่างเป็นระเบียบมากๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในโซนของพวกก๋วยเตี๋ยวเกาเหลานะครับ แล้วก็จะมีโซนฝั่งของอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งแล้วก็หอยนะครับ ก็จะมีเยอะมากๆเลย
และนี่ก็คือรอบใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อสเต็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าอะไรนะ อันนี้จะเป็น เนื้ออกเป็ดลมควันทุกคน เออ แล้วก็ไปสั่งส้มตำมาด้วย แล้วก็จะมี กุ้งเผานะครับ มีน้ำยาปู อันนี้คือเนื้อปูแน่นๆเนาะ แบบเนื้อปูแท้ๆเลยอะ เนื้อมันคือแบบ
เจ๊ เนื้อคือเป็ดกาบานเท่าไหร่
อืมก็คือเลยแบบ อันนี้เนื้อมันแบบนิ่มๆ แล้วก็ ละลายในลิ้นอ่ะ อันนี้คือเข้าใจอ่ะ และแล้วก็มาถึงคิวมีเดียมแรนี่ โอ้โหจาน จาน
ฮะ
ต้องลอง
เดี๋ยว พ่อเดี๋ยวของวะของข้าวของหวานต่อ
เนื้อมันคือแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ได้หยาบ มันไม่ได้แบบเป็น เหมือนเนื้อที่เรากินกันทั่วไปแล้วมันจะแตกต่างมากๆเลยทุกคน โอ้โห อันเนี้ยอร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆ The best โอเคทุกคนหลังจากที่ได้กินเสร็จนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งไม่ไม่คิดว่าจะได้มากินอ่ะนะครับ โดยรวมนะครับ อาหารก็อร่อยนะ ก็สมราคานะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะเดินทางมากินก็ห้างเกสรอมรินทร์นะครับ อยู่บริเวณชั้นสามเป็นยังไงบ้างจารย์ศูนย์
บอกเลยว่าสุดยอดอร่อยมากนะครับผม
เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยแบบ ไม่เคยมานะเอาง่ายๆคือ
อ่าจริงจริง
เราไม่คิดอยู่แล้วเราจะได้มากินเนาะ
ใช่ก็คือแบบ
ก็เป็น
สุดยอดสุดยอดมากครับคืออะไรนะ ร้าน
Copper
Copper Beyond
Beyond
อ่า
บุฟเฟ่นานาชาตินะครับ โอเคทุกคน ว้าว ก็ อิ่มมากๆ อาหารโดยรวมเนี่ย ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะ บางอย่างผมก็คือชื่อของมันอ่ะจะเป็นแบบ อันนี้ทั้งหมดอ่ะผมเข้าไม่ถึงนะ
เราก็ไม่ได้กินหมดทุกเมนูนะ
ไม่ได้กินหมดทุกเมนูมันรับรับไม่ไหวจริง ๆ ท้องอ่ะทุกคน นะครับโอ้โหก็เป็นประสบการณ์ที่
ใช่
ไม่เคยลืมนะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก โอเคเอาละทุกคนไปแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์นะครับไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย